Pantone ปีนี้สี Peach Fuzz ค่ะ ไม่ได้แต่งสีพีชนานมาก คิดว่าปีนี้นางน่าจะกลับมาหลังจากเราแต่งชมพูชมพูชมพูกันมาทั้งปีนะคะ อันนี้ cushion ของ Rare Beauty ค่ะ จะได้ลุคแบบผิวๆ ข้างนี้คือตบแล้ว ข้างนี้คือยัง ฉันยังแพ้ฝุ่นเหมือนเดิมจ้ะตื่นมาอยากร้องไห้ทุกวัน เพราะว่าไม่หายสักที คือทุกคนมันแดงมาก ที่สำคัญคือ มันคัน ถึงแม้ว่าแบบบางจุดอะแก้มอะมันจะไม่เป็นลมพิษแล้วก็ตาม แต่มันก็ยังคันอยู่ ไม่รู้ทำไมอะ <sighs> กินยาแก้แพ้ต่อไปแล้วมันก็อองมากค่ะ เพราะว่ามันง่วง ตัวไหนที่เขาว่าไม่ง่วงนะพลอยหลับหมดไม่สนลูกใครจริงๆ ผิวเหมือนเกิดใหม่ป่ะ แต่วันนี้มันมีลมพิษที่จมูกหนึ่งจุดนะ นางก็จะบวมโป่งขึ้นมาแห้งๆ แล้วก็เป็นขุยขาวๆ เวลาเราแต่งหน้า สวยเบาๆแบบ everyday แล้วกันเนาะ ทุกคนจะได้เอาไปแบบแต่งได้ทุกวัน อันนี้สีพีชที่ถูกต้องมาก ทาตาไปเลย blend ให้ฟุ้งเท่ากันนะคะพลอยค่อนข้างที่จะ blend ออกมาทั่วเปลือกตาเลยนะ เพราะว่าวันนี้เราอาจจะใช้แค่สองสีเท่านั้นค่ะ ยิ้มขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วมันจะขึ้นเงาถุงใต้ตาก็ว่าเติมถุงใต้ตานิดนึง ให้มันมีแบบความพอสอจีนหน่อย เออ วันนี้ไม่ฝอ ใช้ใช้ใช้สี shimmer ใน palette เดียวกันค่ะ แต้มไปตรงถุงใต้ตาที่เราสร้างเมื่อกี้ เบาๆแบบนี้ น้องก็จะปูดขึ้นมาแล้ว เออ เน้นว่าแบบใต้ลูกตาดำนะคะ ใต้ลูกตาดำมันจะดูแบบแบวๆมากเลย แล้วก็ตรงนี้หน่อยนึง ให้มันมีแบบเวลาเรากระพริบตานะคะ หัวตานิดนึง กึ่งกลางกับหัวตา วาดหางออกมาหนึ่งทีแบบนี้ ลืมบอกอายไลเนอร์สีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มาสคาร่าก็สีน้ำตาลค่ะพลอยจะใช้คิ้วเพสซันคริสนะคะ ถูกต้องมากอะแต่ว่าเป็นพีชที่อ่อนลงมาจากสีตาของเราเมื่อกี้นิดนึง เพราะว่ามันเป็น blush on อะนะ สุดท้าย for you to lip babe นะคะ เบอร์สิบสี่ ชื่อสีว่า peach peach อะ please please ไม่รู้ว่าเล่นคำหรือเปล่านะ น่ารักดี อืม อันนี้อาจจะดึงให้สีชัดขึ้นกว่าจุดอื่นนะคะ อ่ะ ombre วนไป เสร็จแล้วตาแก้มปากสีพีชนะคะ ออกมาแบบดูเด็กเนาะ เขียนถุงใต้ตาด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สีเข้ากับเอเชียมากๆ แล้วว่าดีค่ะ ลองเอาไปใช้ดู